มาครับทุกท่านครับ หางเสือเรือที่สั่งทำไว้สำหรับวันนี้พ่นสีเสร็จเรียบร้อยครับผม ราคา 3,000 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หางเสือเรือขนาด 6.5 แรงนะฮะ สามารถสั่งได้ที่ผมช่างกอล์ฟอานนท์สั่งทำได้ที่นี่ที่เดียวในขณะนี้ครับ เป็นหางเสือเรือหางสั้นจากช่างบ้านๆครับ บ้านๆจริงๆครับ การพ่นสีนั้นพ่นสีใต้ต้นขนุนพันปี หรือบักมี่พันปีนั่นเองครับ เป็นงานแฮนด์เมดนะฮะ สั่งทำได้ที่นี่ ผมกอล์ฟอานนท์ยินดีรับใช้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนครับผม วันนี้พ่นสีครับ หางเสือเรือที่สั่งไว้ วันนี้พ่นสีเสร็จ ก็จะจัดเตรียมส่งพรุ่งนี้ครับ ขณะนี้ฟ้าครึ้มฝน 8 แดด 4 ฝน 8 นาที แดด 4 นาทีพ่นสีกันเลยฮะ มาครับหางเสือเรือพ่นสีนะครับ เรียบร้อย พร้อมส่งงานครับ ฝน 8 นาที แดด 4 นาทีครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ อบแห้ง น้ำฝนไร้ริ้วรอยนั่นเองครับ วันนี้ครับผมพ่นสีกลางแจ้ง Open the Door ครับพ่นสีข้างกับกกบักมี่ ขนุนพันปี นี่คือการพ่นสีที่ถูกวิธี Open the Door ไปฮะ อย่าลืมเปิดประตูด้วยนะครับ หากพ่นสีไม่งั้น จะเหมือนโซดาไฟกับน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เกิดพิษภัยไปฮะพ่นสีดำครับผมเป็นสีที่ประหยัดนะครับ ใครก็พ่นได้ครับสีดำพ่นกันเลย Open the door พ่นสีเสร็จแล้วก็เตรียมรอแห้งนะครับ ส่งมอบพรุ่งนี้ครับผมลูกค้าที่สั่งไว้ให้มารับพรุ่งนี้ได้เลย วันนี้ผมก็ประนนพ่นสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากพ่นสีเสร็จก็จะไปหว่านปุ๋ยข้าวต่อไป งานยุ่งครับตอนนี้ งานยุ่งมากนะฮะใครที่สั่งทำเรือหรือสั่งทำหางเสือเรือไว้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ จองข้ามปีปันหมอลำซิ่งอีกแล้วครับผมนะฮะงานผมก็เยอะครับผมงานไร่งานนาหรือว่างานหลวงฮะเยอะไปหมด งานเยอะครับ แต่รายได้บ่มีสิบอกให้ไปฮะอย่าลืมครับผมการพ่นสีนั้น ต้องผสมสีด้วยการใช้สี2ส่วนทินเนอร์1ส่วนฮะการพ่นสีนั้นก็ง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยทีเดียวครับยิ่งเป็นสีดำแล้วไซส์ครับผมพ่นยาวไปครับสีดำพ่นยังไงก็ทั่วถึงครับ ถือว่าไม่ได้มั่วแต่ทั่วถึงนะครับ ครับผมเสร็จแล้วครับผม ไวเหมือนโกหกฮะ พ่นสีดำนี้ไวเหมือนโกหก นะครับ แต่อย่าให้สีหกนะครับเพราะมันจะสกปรกนะครับที่บอกให้ เรียบร้อยครับการพ่นสีเสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้น นะครับ งานที่ต้นทุนหลักร้อยเราอัปเกรดให้เป็นหลักพันสร้างรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งสร้างรายได้อย่างยั่งยืนครับผมมีรายได้ตลอดชีพมิจฉาชีพ หรือว่าโจร นะครับยุคนี้ยุคปราบปรามหนัก หากินไม่ได้ก็หากินตามคนที่เป็นโจรเหมือนกัน นะครับให้ลูกพี่ไปทวงเงินโจร บ่อนคาสิโนไฮโลนะครับเมื่อไม่มีเงินจ่ายส่วย ลูกพี่ใหญ่ก็ต้องให้เปรียบตามเด็กที่ทำไร่ทำนาทำสวนเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโลกสีเทาฮะ เด็กๆหนูๆฟังผมเล่านะครับ เมื่อโตขึ้น เราจะกลายเป็นโจร ถึงแม้ว่าเราโดนชักชวนไปในอายุ เยาวชนครับ แต่ลูกพี่ใหญ่มัน <laughs> ไม่ยอมปล่อยแน่ มันก็บอกว่าแค่ มึงเป็นคนชั่ว มึงอยู่กับคนชั่วแล้วมึงต้องเป็นคนชั่วนะครับ อย่ายึดติดครับผมนะฮะเพราะฉะนั้น ฆ่าแม่งให้เรียบเลยพวกลูกพี่ขี้กากนะฮะ จัดการเลยครับผม นะอย่าให้เหลือถอนรากถอนโคนนะครับ ฆ่าเหมือน ยาฆ่าหญ้านี่แหละครับผมหญ้าในนาข้าวฉีดพ่นตายหมดนะฮะ มันฆ่าหญ้าเนี่ยไม่ใช่ฆ่าอะไรวะเนี่ย โอเคครับ นะครับ พี่เจ็บมาเยอะนะครับ สร้างรายได้แบบยั่งยืนครับผม นะฮะ25 ปี นะครับถึงจะพ้นคดีอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาดนะฮะ อย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาด พี่บอกแล้ว นะ เลิกเป็นโจรวันนี้คลินิกสีขาว คลินิกสีขาวที่โรงพยาบาลครับแม้แต่นะครับคนทำงานราชการส่วนรัฐ หรือเอกชนเจอหมดครับผมหุ้ยไอ้นี่ เป็นพนักงานข้าราชการ ยังตรวจฉี่ม่วงมาบำบัดเพื่อออกนะคลินิกสีขาวที่ โรงพยาบาลชุมแพผมตกใจครับ <laughs> ทำงานราชการไม่ใช่ฉี่ม่วงอยู่เหรอเพราะฉะนั้นครับ ไม่เกี่ยวครับว่าคุณจะทำงานอะไรนะฮะราชการส่วนรัฐหรือ พ่อค้าแม่ขายชาวนาลูกตาสีตาสาเป็นได้หมด นะครับฉี่ม่วงหรือเข้าไปในกระบวนการค้ายาเสพติดได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเคยทำชั่ว ผิดเป็นครูนะครับ ยังดีกว่าไม่เคยผิด โตมาขัดสนเรื่องเงินไปทำชั่วค้ายา อันนี้ครับผมน่าคิดนะฮะว่าอย่างนี้ผิดมากกว่า และผิดแบบ น่าอายนะฮะถ้า เป็นเด็กโดนหลอกลวงไปในวัยเด็ก12นะครับ13 15 18อย่างเงี้ยฮะ เราไปขอทานไหม เราไม่กล้าที่จะไปขอทาน นะฮะโดนหลอกไป เล่นเข้าบอลตีไก่นะครับก็หลงไปทางสีเทาเพราะโดนชักชวนไปเพราะฉะนั้นคิดสมัยครับ ท่านที่ เป็นข้าราชการนะฮะแล้วทำงานดีแล้วก็ยังไปบำบัดอยู่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ใครครับผมที่ มองแล้วดูดีกว่า คนเคยผิดตั้งแต่เล็ก แต่เลิกได้ พอโดนชักชวน คนที่ไม่เคยผิดตั้งแต่เล็กโดน เติบโตมาด้วย ข้าราชการหรือว่าเป็นข้าราชการแล้ววิศวกร แม้แต่เป็นหมอพยาบาลก็ยังเป็นนะฮะ เป็นมิจฉาชีพเป็นคนชั่วได้ แบบนี้ มุมมองว่าใครดีกว่ากันครับนะฮะไม่ยึดติดครับผมทุกคนมีดีมีไม่ดีเพราะฉะนั้น รู้สิ่งที่ไม่ดีแล้วอย่าเข้าไปหลงผิด ทำดีคืออะไรทำไม่ดีคืออะไรนะครับกลับตัวกลับใจได้ นั้นถือว่า เยี่ยมเลยครับแม่สาวน้อย ไปฮะ งานเสร็จแล้วครับผม ขอให้สั่งมาเยอะขอให้มีงาน ผมจะได้มีเงินไปทำข้าวดีกว่าไปบ๊ายบายบ๊ายบายฮะ